สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่กับน้องดาแล้วก็ช่อง YouTube ของดานะคะ ฟอร์ด By ดาค่ะ วันนี้นะคะ น้องดาจะนำรุ่น Ranger ตัว XL Plus 4 ประตูนะคะ เป็นตัวราคาที่ 4 ประตูดีที่สุดในท้องตลาดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 752,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ออปชันเนี่ยเต็ม steam มากๆเลยนะคะ มาชมกันนะคะว่าวันนี้น้องดาจะพาการตกแต่งรีวิวรถคันนี้นะคะ เป็นลูกค้าของน้องดาเองนะคะ พี่วีรพงศ์นะคะ ซื้อสดกันเลยพร้อมกับชุดแต่งเต็มคันนี้นะคะ มาชมกันนะคะว่าตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่แรกเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเปลี่ยนชุดหน้านะคะ ให้เป็นชุด F150 ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแคร้งด้านล่างเป็นตัวสีแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถเลือกทำสีได้นะคะ มาพร้อมกับตัวด้านล่างที่เป็นไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ XL Plus นะคะ เดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกน้องดาก็เปลี่ยนไฟตัดหมอกเข้ามาให้ด้วยนะคะ ได้สัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เป็นของตัว F150 ก็จะเป็นไฟตัว C ค่ะ ในส่วนของไฟตัว C ด้านหน้านี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถค่ะ แล้วถัดมานะคะ ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ชุดไฟครบสเต็ปเลยเป็นชุดไฟมาแต่งนะคะ พร้อมกับไฟ red eye ด้านในนะคะ เป็นรูปวงแหวนนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดให้ครบสเต็ปเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้า Ford FORD นะคะ สีแดงติดกับขอบขีบสีดำนะคะ แล้วก็ไฟส่องด้านหน้านะคะ ที่เป็นไฟเต็มช่องไฟยาวนะคะ สีขาวตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ดูรับและดูสวยมากๆเลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของชุดครอบไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มเพื่อความดุดันให้กับตัวรถค่ะ ในส่วนของด้านบนถัดไปค่ะ ด้านบนมาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงหน้าใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรงรถลูกค้าเลือกโลโก้สัญลักษณ์เป็นตัวมัสแตงค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นมัสแตงสีแดงนะคะ ตัวนี้เท่มากๆเลยและดูบุกบึนไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำกับตัวรถพร้อมกับตัวฉลุเป็นสีดำด้านนะคะ มาในส่วนของด้านข้างต่อมาเลยค่ะ ด้านข้างมากับในชุดของ F150 มาขนาดคิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ 6 นิ้วค่ะ ตัวนี้ชุด F150 เป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะคะ ด้านล่างค่ะลองมานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กยอดนิยมมากๆเลยเป็นลายดอกไม้ค่ะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ AT3 ค่ะ ดอกยางนี้ดีมากๆเลยนะคะ สามารถวิ่งได้กับทุกสภาพผิวถนนเลยนะคะ เครื่องยนต์ของตัว XL Plus 4 ประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ค่ะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้แรงกำลังอยู่ที่แรงม้า 160 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ด้านข้างต่อมามาพร้อมกับลายกราฟิกสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเลือกคำว่า Ranger นะคะ เป็นลายสาดโคลนพร้อมกับ ตัดคำด้วย Wildtrak ที่เป็นสีแดงคันนี้นะคะ สาดจนถึงด้านหลังของตัวรถเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะที่น้องดาติดให้กับทุกคันเลยเป็นตัวรองเบ้ากันข่วนนะคะกันรอยขีดข่วนกับตัวรถค่ะ ตัวนี้ติดให้ทั้งสองฝั่งทั้งสี่บานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านบนค่ะ ตัวนี้คิ้วกันสาดค่ะ ก็ติดให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วด้านบนค่ะมาพร้อมกับราวหลังคานะคะทรงสปอร์ตลูกค้าเลือกเป็นสีดำค่ะ เพื่อให้รถดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับตัวครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ครอบฝาถังน้ำมันพร้อมสกรีนคำว่า Ranger สีแดงค่ะ ด้านท้ายที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะคะ เป็น roll bar Outlander ค่ะ ตัวนี้เป็นทรง6ขานะคะ เป็นตัวยอดนิยมยอดฮิตที่น้องดาติดให้กับลูกค้าเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ติดให้ทั้งชุดครอบไฟหน้าและไฟท้ายครบถ้วนเลยค่ะ ถัดมาลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์นะคะ เป็นลายสัตว์โคนด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ แล้วมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะรองเบ้ามือจับพร้อมกับปลายดาบนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ด้านท้ายมาพร้อมกับตัวกันชนเหล็กนะคะ ของ Outlander ค่ะ ซีรีส์นี้น้องดาติดเพิ่มพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าพร้อมไฟสองท้ายป้ายทะเบียนตัวนี้นะคะ เรียบร้อยครบเครื่องครบคันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาดูการตกแต่งกันนะคะ รอบๆของตัวรถค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นตัวสามารถลุยน้ำได้ 80 เซนนะคะ ลูกค้าตัวนี้เราสามารถเคลมได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะของเรานะคะมี warranty 3 ปี 100,000 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของ Ford ค่ะ เครื่องยนต์ของเรานะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ อยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะ หรือ 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากตกแต่งสไตล์แบบนี้เป็น X Plus 4ประตูที่ราคาดีที่สุดแล้วแต่งแบบเท่มากๆเลย ลูกค้าสามารถกดติดตามน้องดานะคะ หรือคอมเมนต์มาที่ด้านล่างของตัวคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรหาน้องดาค่ะ 0840849644 นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ว่าน้องดาจะพารีวิวรถคันไหนในครั้งต่อไปนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ จะไม่พลาดรับชมในการคลิปที่น้องดามารีวิวทุกอันเลย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องดาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ